สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพูดถึงประเด็นดราม่าสดๆร้อนๆของ Black Panther หน่อยนะครับ พอดีว่าผมก็อยู่เงียบมานานแล้ววันนี้ก็จะมาพูดหน่อยนะครับ จริงๆผมก็ปล่อยวางมาแล้วก็อยากให้เรื่องมันจบๆแต่มันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ วันนี้ก็ ที่เขาบอกว่า ผมมาเจ็บไม่จริงนะครับ แล้วก็ถอนต่อยกับทาเครุวันนี้ผมจะมาบอกนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นหลักฐานนะครับ MRI เมื่อตอน เดือน3 15ทาง PK นะครับ ได้พาผมไป MRI นะครับ ปรากฏว่าผมมีอาการ หมอนรองกระดูกเอ็นนะครับ ขาดนะครับ ที่เข่าแล้วก็ข้อเท้านะครับ ที่เขาบอกว่าผมเจ็บไม่จริง เขาพาไปคลินิกแล้ว คลินิกนั้นนะครับ เป็นคลินิกที่ไม่ได้ตรวจ MRI นะครับ แค่สัมผัส จุดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าผมไม่ได้เจ็บจริง บางทีนะครับ คนเราอ่ะ เราไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่าเขาเจ็บจริงหรือว่าไม่จริงนะครับ เราอย่าไปพูด แต่นี่ผม MRI มา2ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็ ผลก็ เหมือนเดิมครับเหมือนกันเลยนะครับ แต่ก็ ครั้งสุดท้ายก็เมื่อเดือน3พี่โจ PK ทางค่าย PK นะครับ พาผมไป MRI นะครับ ทาง PK รู้ดีนะครับ ว่าผมเจ็บหรือว่าไม่เจ็บนะครับ จริงๆก็อยากให้จบเรื่องนี้เป็นสั้นๆแบบจบลงด้วยดีนะครับ จริงๆอย่ามาทำร้ายจิตใจนักมวยอย่างผมเลย ตอนนี้ก็ อนาคตก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาการก็ ดีขึ้นเรื่อยๆประมาณ 50% นะครับ ก็ฝากถึงเพจต่างๆนะครับ หรือว่า YouTube คนนั้นด้วยนะ อย่าไปปั่นกระแสเยอะ จริงๆโตๆกันแล้วนะครับทำมาหากินกัน อย่ามายุ่งกัน ผมเจ็บจริงหรือว่าไม่จริงอ่ะ คุณไม่ต้อง ยุ่งดีกว่านะครับ ผมสองคนหัวหน้าค่ายผมรู้ดี แต่ความคิดเราอาจจะไม่ตรงกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ก็ผล MRI นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปักไว้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นฟิล์ม เอ็กซเรย์นะครับ อันนี้ข้อเท้านะครับ อันนี้ข้อเท้าที่จุดขาวๆนะครับ แล้วก็ อันนี้เข่า พอดีว่าผมไปรักษามาหลายหมอมากเลยนะผมหมดเงินไปเยอะเลยนะครับเป็นแสนนะผมว่าผมหมดเป็นแสนเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แม้แค่รักษาผู้สนับสนุนยังไม่มีเลยพูดจริงๆนะ ก็ เอาตรงๆตอนนี้แย่มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานทุกอย่าง มวยไม่ได้ชก ต้องสอนมวยแล้วก็ทำทุกอย่างที่ได้เงิน ไม่ว่าจะเป็นเฟซหรือว่า TikTok นายหน้าอะไรผมทำทุกอย่างนะ ผมฝากไว้อย่ารังแกคนไม่มีทางสู้อย่างผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปักคอมเมนต์ไว้ให้ดูนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะโตกันแล้วคนเรานะ เราแค่ดูหลักฐานกันก็พอนะ ถ้าสมมุติว่าเราพูดคำพูดแบบปากต่อปาก มันจะเชื่อได้ที่ไหนอะคนเราคือฟังใครเล่าไม่เท่ากับสัมผัสเองไม่เท่ากับเจอกับตัวเองนะครับ ก็ฝากทุกๆคนนะครับ ก็ฝากเห็นใจ Black Panther ด้วยนะ
อีกหนึ่งคำถามค่ะ Black Panther ที่เขาบอกว่าคุณได้ทักไปว่าขอกลับไปต่อยไปค่ายเนี่ยจริงไหมคะ
คำถามนี้นะครับ ที่บอกว่าผมทักไป ผมไม่เคยทักไปเลยนะครับ ผมไม่ได้คุยกับหัวหน้าค่ายมาจะปีนึงได้แล้วนะ ผมไม่ได้คุยกันเลยนะ แล้วก็ผมไปทางพีเคอ่ะตอนที่ผมไปแรกๆอ่ะผมลองไปอยู่ก่อนนะครับ ผมคุยกับเสี่ยแล้ว เสี่ยตอนแรกเสี่ยแขกอาจจะให้ผมอยู่ที่นั่นเลยแต่ผมเป็นคนเกรงใจ ผมซ้อมไม่ได้ถามเสี่ยดู ผมกายภาพทุกวันเลย ผมก็เกรงใจเสี่ย ผมบอกว่า ผมเข้าไปในห้องเสี่ย ผมบอกว่าเสี่ยครับ ผมกลับมาอยู่บ้านได้ไหมเพราะว่าผมทำอะไรไม่ได้เลย มันเหมือนตัวถ่วงเพื่อนนะครับ ผมบอกเสี่ยแบบนี้เลยแล้วเสี่ยก็บอกว่าถ้าอยากกลับไปอยู่บ้านก็กลับไป แต่ว่าเองอ่ะต้องกลับต้องต่อยมวยนะ เพราะว่าผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์มึงต้องกลับมาต่อยมวยเสี่ยบอก ผมก็ได้ยินคำนั้นเลยผมกลับไปแน่นอน ถ้าผมมีโอกาส ผมก็อยากไปอยู่ค่ายพีเคนะครับ ผมเป็นคนที่ถ้าผมเดินหน้า ผมไม่สนอะไรด้านหลังนะครับ คือถ้าผมออกมาแล้ว ผมก็ไม่สนอะไรด้านหลัง ผมไม่พูดว่าร้ายใครนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดี เขาปั้นผมไม่มาถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเขานะครับ ผมไม่เคยว่าอะไรร้ายอะไรเขา แล้วก็ฝากถึงอย่าเพจต่างๆนะครับ อย่าไปเชื่ออะไรเยอะ ในโลกโซเชียลเราอย่าไปเชื่ออะไรเยอะ ความจริงอ่ะ มันมีแค่หนึ่งเดียว แล้วก็บางอย่างที่เขาลงอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่ความจริง คืออย่าไปคอมเมนต์อะไร อย่าไปตามเขานะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ เห็นใจผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมก็ทำงานหาเช้ากินค่ำแต่ละเดือนจนเดือนต้องผ่อนนู่นผ่อนนี่หลายอย่างครับ แล้วก็ผมก็อยากกลับไปต่อยมวยด้วยนะครับ ก็ติดตามชมนะครับว่าผมจะกลับไปได้หรือไม่นะครับ แต่ในใจผมไม่เคยยอมแพ้นะผมซ้อมอยู่ตลอด จริงๆอ่ะผมอ่ะอยากจะมาพูดนานแล้วนะครับ แต่ผมไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไร ไม่ค่อยพูดเยอะเอาง่ายๆก็ขอบคุณมากครับ